ฤหัสบดีจรใช้เลข5ฝรั่งหรือเลขอาราบิกนะคะ จะย้ายจากราศีเมษเข้าไปเดินในราศีพฤษภระหว่าง 30 เมษายน 2567 และจะอยู่ที่นี่ยาวนาน1ปีโดยประมาณ ไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 นั้น ลัคนาสถิตราศีตุล ผลออกแนวลบมาก คล้ายหัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนัก อยู่ในห้อง ICU ที่ป้าฟองบอกอ่ะ คุ้มครองลัคนาไม่ได้ ระวังปรากฏการณ์ได้ความผิดจนเพลียใจเพลียฮาร์ท
อาจารย์ฟองสนานจมรจันทร์ทำนายดวงชะตาท่านที่มีลัคนาราศีตุลหลังพฤหัสบดีจรย้ายราศีจากเมษเข้าเดินในพฤษภเป็นการทำนายตามลัคนาไม่ใช่ตามราศีของเดือนเกิดท่านสามารถตรวจดูดวงชะตาของท่านว่าสถิตอยู่ลัคนาราศีใดจากตารางนี้ได้เลยค่ะ พฤหัสบดีหากเป็นพื้นดวงชะตาเดิมเขียนแทนด้วยเลข5ไทยเป็นหัวหน้าดาวดีหรือสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดทางโหราศาสตร์ยกย่องว่ามีคุณูปการมากคอยบันดาลให้มนุษย์มีแต่ความสุขสถาพรให้มีความเห็นใจและเข้าใจกันในมวลหมู่มนุษยชาติเปรียบคล้ายเทวดาคอยคุ้มครองทุกดวงชะตา ในโอกาสที่พฤหัสบดีจรจะย้ายจากราศีเมษเข้าไปเดินในราศีพฤษภระหว่างวันที่ 30 เมษายน 2567 ไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 และจะอยู่ที่ราศีพฤษภยาวนาน1ปีนั้นสำหรับผลที่จะมีต่อคนลัคนาราศีตุลนั้นจะออกแนวลบมากคล้ายหัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนักคุ้มครองลัคนาไม่ได้ระวังปรากฏการณ์ได้ความผิดจนเพลียใจอาการทางโหรเช่นนี้เข้าข่ายดวงแตกหรือพินทุบาทที่จะสร้างเรื่องทุกๆยากๆให้อีกประเภทหนึ่งเพราะพฤหัสบดีจรเข้าเดินในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพมรณะ อาการได้ความผิดจนใจฝ่อห่อเหี่ยวพ่ายแพ้ตามโฉลกได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปราเช่นถูกตั้งกรรมการสอบเซ็งจัดหรือขายของอยู่ดีๆมีคู่แข่งทำให้ยอดขายตกฮวบหรือมีการร้องเรียนกันแต่พลอยฟ้าพลอยฝนถูกเรียกไปสอบด้วยเป็นต้น ปรากฏการณ์พ่อหรือแม่หรือพี่น้องป่วยในระดับหนักที่ต้องระวังคืออาจเจอการรักษาที่ไม่คุ้มค่าเงินเท่าที่เคยเห็นมาคือพาคนป่วยเข้าโรงพยาบาลราคาแพงแต่เจอกระบวนการรักษาแยกส่วนไม่ประสานกันจนคนป่วยแย่ลงจ่ายแพงแต่ไม่คุ้มค่าเงินเปรียบเสมือนได้ความผิดในสิ่งที่ไม่ได้ทำหรืออาจต้องส่งพ่อหรือแม่หรือพี่น้องเข้าสถานพยาบาลหรือมีคนตายในบ้านหรือถูกซัดทอดความผิดหรือทำงานได้ดีแต่ประเมินผลงานไม่ผ่านเป็นต้น ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายหนัก เช่น ต้องใช้หนี้แทนครอบครัว ในขณะที่สมาชิกคนอื่นๆ พากันวางเฉย หรือต้องเสียภาษีที่ดินเพิ่ม อาจเกิดปรากฏการณ์ลูกน้อง คนใช้ ผู้ใต้บังคับบัญชา ผลัดกันป่วย หรือโยกย้ายออกไป ต้องเปลี่ยนคน หรือข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นบริวารทั้งหลายในชีวิต รวมทั้งพวกสัตว์เลี้ยงอาจป่วยหรือตาย อีกทั้งอาจจะออกแนวสูญเสียก่อนจะได้ เช่น ได้มรดก หรือได้ของเก่า หรือได้ทรัพย์สินเงินทองแบบไม่คาดคิดมาก่อน หรือได้บำนาญ ประกันภัย ประกันชีวิต หรือได้ปันผลแบบแปลกๆ กล่าวโดยสรุป ขณะที่พวกท่านส่วนใหญ่อยู่ในระหว่างมีโอกาสแตกแยก พี่น้องหรือเพื่อนฝูง หรือเกิดความยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องมรดกหรือการเงิน หรือแฟนหรือลูกป่วย เพราะมฤตยูจรเดินในราศีพฤษภ ภพที่ 8 ซึ่งเป็นภพมรณะ รวมกับพฤหัสบดีจร อีกทั้งจะเจอปรากฏการณ์ได้อะไรก็ครึ่งครึ่งกลางกลางตลอดทั้งปี เพราะพระเสาร์จรเดินในราศีกุม ภพที่ 5 ภพปุตะ เมื่อหัวหน้าเทวดาประจำตัวเข้ามุมร้าย เหมือนป่วยหนักเช่นนี้ พึงระวังเรื่องได้ความผิดในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ หรือต้องรับมือเรื่องค่าใช้จ่ายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนรอบตัว และบริวารทั้งหลายของชีวิตเพิ่มเข้ามา โดยในด้านดี ตลอดทั้งปีนั้น มีใจจะสู้ และเมื่อสู้แล้วมักจะได้ บนเงื่อนไขว่าต้องไม่ขัดใจกับใคร เพราะพระราหูจรเดินในราศีมีน ภพที่ 6 ภพอริ อธิบายคือ ราหูตำแหน่งนี้เรียกว่า ราหูขันธพล หรือราหูแห่งพละกำลัง ช่วยให้แคล้วคลาด ศัตรูทำอันตรายไม่ได้ มีชัยชนะต่อศัตรู อุปสรรค หนี้สิน เอาราหูขันธพลเข้าสู้ เพราะถ้าใจสู้เสียอย่าง ก็น่าจะฟันฝ่าด้านลบของชีวิตได้ ลองฟังโหรฟองสนานจามรจันทร์ทำนายค่ะ
ผลของพฤหัสบดีจร ย้ายจากราศีเมษเข้าเดินในราศีพฤษภต่อท่านที่ลัคนาสถิตตุล พฤหัสบดี ที่จะย้ายจากราศีเมษเริ่มเดินในราศีพฤษภตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 และจะเดินอยู่ที่นี่ถึงแม้จะมีเดินผิดปกตินะคะก็จะเดิน อยู่ในราศีพฤษภไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 พฤหัสไปอยู่ที่ไหนจะใช้ระยะเวลา 1 ปี พฤหัสบดี หากเป็นพื้นดวงชะตาเดิมเขียนแทนด้วยเลขไทย เป็นหัวหน้าดาวดีหรือสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุด ในทางโหราศาสตร์ยกย่องว่ามีคุณูปการมาก ดาวดวงนี้บันดาลให้มนุษย์มีแต่ความสุขสถาพร ให้มีความเห็นใจและเข้าใจกันในมวลหมู่มนุษยชาติ เปรียบคล้ายเทวดาคอยคุ้มครองดวงชะตาที่ป้าฟองยกตัวอย่าง ให้ตลอดว่าพระพฤหัสบดีเนี่ยถ้าเกิดอุกาบาตจะชนโลก ท่านจะกวาดเข้าไปหาท่านก่อนนะคะ ในโอกาสที่พฤหัสบดีจร ใช้เลข5ฝรั่งหรือเลขอาราบิกนะคะ จะย้ายจากราศีเมษเข้าไปเดินในราศีพฤษภระหว่าง 30 เมษายน 2567 และจะอยู่ที่นี่ยาวนาน1ปีโดยประมาณ ไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 นั้น จึงขอสกัดดังนี้ 7 ลัคนาสถิตราศีตุล ผลออกแนวลบมาก คล้ายหัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนัก อยู่ในห้อง ICU ที่ป้าฟองบอกคุ้มครองลัคนาไม่ได้ ระวังปรากฏการได้ความผิดจนเพลียใจเพลียหาด อาการทางโหรนี้1ปีพวกท่านเข้าข่ายดวงแตกหรือพินทุบาทอีกประเภทหนึ่ง ที่จะสร้างทุกๆยากๆให้ คือพินทุบาทหรือดวงแตกดวงช้ำมีหลายประการ พฤหัสเข้าพบมรณะเนี่ยเป็นดวงแตกประเภทหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าจะให้คุณทุกๆยากๆเป็นระยะเวลา1ปีตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 ถึง 13 พฤษภาคม 2568 คือ 7.1 อาการได้ความผิดจนใจฟอหอเหี่ยว รู้สึกเหมือนพ่ายแพ้ ตามโฉลกได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปรา เช่นจู่ๆก็ถูกตั้งกรรมการสอบเซ็งจัด ถูกกล่าวหาว่าลวนลามทางเพศในออฟฟิศก็มีถูกตั้งกรรมการสอบ พอสอบแล้วไม่ผิดแต่ว่าระหว่างที่สอบอยู่นี่ก็จิตตกนะคะ เป็นข้าราชการเนี่ยรู้ดี เซ็งจัดหรือขายของอยู่ดีๆมีคู่แข่งยอดขายตกหวบ หรือมีการร้องเรียนกัน แต่เจ้าชะตาพลอยฟ้าพลอยฝนถูกเรียกไปสอบด้วย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย <laughs> ถูกเรียกไปพลอยฟ้าพลอยฝน ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปราค่ะ 7.2 ปรากฏการณ์พ่อหรือแม่พี่น้องป่วยในระดับหนัก ที่ต้องระวัง เจอการรักษาไม่คุ้มค่าเงิน เจอมาแล้วครอบครัวป้าฟอง จ่ายไปเยอะ พาคนป่วยเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลรักษาแบบต่างคนต่างรักษา ไม่ประสานกันค่ะ หมอคนหนึ่งก็โดบยา อีกคนหนึ่งก็โดบยา อีกหมอหนึ่งก็โดบยา คนป่วยตาตั้งเลย เนี่ยทั้งที่ควรจะรักษาแบบองค์รวม อึ้ง จ่ายแพงแต่ไม่คุ้มเงิน หรืออาจต้องส่งพ่อหรือแม่หรือพี่น้องเข้าสถานพยาบาล หรือมีคนตายในบ้าน หรือถูกซัดทอดความผิด หรือทำงานได้ดีแต่ประเมินผลงานไม่ผ่าน มีโอกาสมากๆ 7.3 ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายหนักเช่น มีต้องใช้หนี้แทนครอบครัว ขณะที่สมาชิกคนอื่นๆวางเฉย <laughs> หรือต้องเสียภาษีที่ดินเพิ่ม 7.4 ปรากฏการณ์ลูกน้องคนใช้ ผู้ใต้บังคับบัญชาผลัดกันป่วย <laughs> หรือบางท่านเนี่ยลูกน้องโยกย้ายไปหมดละ ต้องเปลี่ยนคน หรือเข้าของเครื่องใช้บริวารทั้งหลายในชีวิต รวมทั้งพวกสัตว์เลี้ยงที่อาจจะเจอทั้งป่วยหรือตาย 7.5 ออกแนวสูญเสียก่อนจะได้ เช่นได้มรดกหรือได้ของเก่า หรือได้ทรัพย์สินเงินทองแบบไม่คาดคิดมาก่อน ต้องแบบไม่คาดคิดนะคะ หรือได้บำนาญ หรือได้ประกันภัย หรือได้ประกันชีวิต หรือปันผลแบบแปลกๆ ซึ่งจะเป็นฐานที่สำคัญของชีวิตต่อไป กล่าวโดยสรุปสำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีตุล เริ่มตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 เป็นต้นไปนะคะ ขณะที่พวกท่านส่วนใหญ่อยู่ในระหว่างมีโอกาสแตกแยกพี่น้อง เพื่อนสนิท และยังมีเพื่อนสนิทด้วยนะคะ เพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่จะเจอแตกแยกกับเพื่อนสนิท หรือยุ่งยากมรดกหรือเงิน หรือแฟนหรือลูกป่วย เพราะมฤตยูจรเดินในราศีพฤษภภพที่ 8 มรณะ อีกทั้งเจอปรากฏการณ์ได้อะไรกลางๆตลอดทั้งปี เพราะพระเสาร์จรเลข 7 เนี่ยเดินในราศีกุมภพที่ 5 ของพวกท่านค่ะ จะได้ของบ่อเลิศพร้องพอใช้การบางคนสอบก็ได้กลางๆบางคนไปแข่งขันอะไรก็ได้กลางๆ บางคนได้โบนัสก็กลางๆ กลางบางท่านก็อาจจะเป็นแสนนะครับ เมื่อหัวหน้าเทวดาประจำตัวเข้ามุมร้าย เหมือนป่วยหนักเช่นนี้คือพฤหัสบดีจร เดินในราศีพฤษภภพมรณะ พึงระวังเรื่องได้ความผิด ส่วนใหญ่ในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ หรือเจอกับเรื่องต้องรับมือค่าใช้จ่ายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัว และบริวารทั้งหลายของท่านเพิ่มเข้ามาอีก แต่ ขอให้ใช้ด้านดีตลอดทั้งปีคือ มีใจจะสู้ แล้วสู้แล้วมักจะได้ บนเงื่อนไขที่ว่าต้องไม่ขัดใจอะไรกับใคร เกณฑ์นี้คือพระราหูจรเดินในราศีมีนภพที่ 6 เป็นราหูขันธพลหรือราหูพละกำลัง มีแรงฮึดแรงสู้เยอะ ขอให้ใช้เรื่องนี้ เป็น พลังในการต่อสู้ ใจสู้ซะอย่างอ่ะ เพราะถ้าใจสู้ ใจกล้าซะอย่าง ก็น่าจะฟันฝ่าด้านลบของชีวิตในช่วงนี้ไปได้สู้ๆค่ะ ท่านที่ลัคนาสถิตราศีตุลให้กำลังใจเลยล่ะ